คลิปนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเหรียญบาทสามพศนี้นะครับ มาชมพศแรกกันก่อนนะครับ ให้ชมพศสองพันห้าร้อยห้านะครับ เหรียญปีนี้นะครับมีจำนวนผลิตถึง แปดร้อยแปดสิบสาม ล้านเหรียญนะครับ และราคาเล่นหากันณตอนนี้นะครับ ตามกลุ่มต่างๆไม่เกิน แปด บาทครับ เป็นเหรียญที่ผ่านการใช้งานนะครับ ถ้า ยู เอ็น ซี ก็ได้อยู่ สี่สิบ บาทขึ้นไปนะครับ มาชมต่อที่บาทเรือสุพรรณหงส์นะครับ เหรียญบาทเรือสุพรรณหงส์ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบ นะครับ มีจำนวนผลิตอยู่ที่ ห้าร้อยหกล้านสี่แสนกว่าเหรียญนะครับ ก็ถือว่า เยอะมากนะครับ ต้องมีทุกบ้านแท้แน่นอนนะครับ และราคาเล่นหากันณตอนนี้นะครับ เนื่องจากมีจำนวนการผลิตเยอะนะครับ เล่นหากันไม่เกิน สาม บาทครับ เหรียญผ่านใช้นะครับ มาเหรียญที่สามครับ ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นะครับ ปีนี้นะครับมีการผลิตถึง สอง ครั้งนะครับ ครั้งที่หนึ่งนะครับ มีจำนวนผลิตอยู่ที่ สี่ล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นเหรียญนะครับ ต่อมานะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบหก นะครับ ได้มีการผลิตออกมาเพิ่มเพิ่มอีก สามสิบแปดล้านเจ็ดแสนกว่าเหรียญนะครับ ก็เลยทำให้เหรียญปีนี้นะครับ มีจำนวนผลิตถึง สี่สิบ ล้านเหรียญเลยนะครับ ส่วนราคาเล่นหากันนะครับ ตามกลุ่มต่างๆ ตอนนี้ก็พอๆกับเหรียญบาทเรือสุพรรณหงส์นะครับ ถ้า ยู เอ็น ซี ก็ได้อยู่ สิบ บาทขึ้นไปนะครับ